สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็พบกับคุณครูอีกเช่นเคย พบกับวิชาสังคมศึกษานะครับ ในชั่วโมงนี้เรามา ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับที่ 4 หน้า 272 นะหน้า 272 71 72 นะครับ ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศ และแผนผัง และแผนผังใช่นะ เพราะฉะนั้น <coughs> ในชั่วโมงที่แล้วก็ให้นักเรียน ทำข้อสอบนะส่ง ไปยังไลน์กลุ่มวิชาสังคมนะครับ10 ข้อ นักเรียนบางคนก็ส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะคุณครูสุขุมานก็ดู เช็คคะแนนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ก็ มาต่อเลยนะครับนะ ใครยังไม่ส่งก็ส่งไปนะครับในชั่วโมงที่แล้ว10 ข้อ นะเรามาหน้า 271 272 นะครับความสัมพันธ์ของ ตำแหน่งระยะทิศและแผนผังนะ เลื่อนมาครับหน้า 271 272 นะครับนักเรียนอยู่ในหนังสือ เรียนสังคมศึกษาของนักเรียนนะครับ มาดูผังความรู้ก่อนผังสาระการเรียนรู้นะความสัมพันธ์ของตำแหน่งและทิศและแผนผังนะครับตำแหน่งระยะและทิศ ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆรอบตัวแผนผังนะ นี่ก็มีตัวชี้วัดนะ ก็บอกว่าระบุความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศของสิ่งต่างๆ 2ใช้แผนผังแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆในห้องเรียน นี่คือตัวชี้วัด ชี้ให้นักเรียนว่าบรรลุ ตามตัวชี้วัดนี้หรือไม่ตอบได้หรือไม่ได้นะทำได้หรือไม่ได้นะครับ มาดูตำแหน่ง ระยะ และทิศ นะ ซึ่งสิ่งต่างๆนะรอบตัวเราก็มีตำแหน่งที่ตั้ง ในที่อยู่นะที่ตั้งและที่อยู่ของสิ่งต่างๆนะเมื่อไปตั้งหรืออยู่บนพื้นโลก บริเวณใดก็จะมีตำแหน่งที่ตั้ง และตำแหน่ง ที่อยู่ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนักเรียนเองนะก็มีที่ตั้ง อยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านไหนตำบลไหนแขวงอะไรเขตอะไรนะครับ มีที่ตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น ในที่นี้เขาบอกว่า ตำแหน่งที่ตั้งหมายถึงนะสถานะของที่ตั้งของสิ่งต่างๆสิ่งของ ทุกสิ่ง นะมีตำแหน่งมีที่ตั้งบนพื้นโลก อย่างโรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ของเราก็มีที่ตั้งนะและตำแหน่ง นะ อยู่ใกล้ๆกับ ติดกับ วัดหนองจอกของเรานะ เพราะฉะนั้น บ้านนักเรียนนะก็มี ตำแหน่งที่ตั้งเหมือนกันเช่นกันที่ครูยกมาอันนี้อยู่ในภาพก็จะมี วัวอยู่ในคอกอยู่ในคอก วัวอยู่ในคอก มีตำแหน่งของมันอยู่ในนี้ ตำแหน่งของบ้านอย่างที่คุณครูยกให้ไปนั่นคือตำแหน่ง บ้านของนักเรียนอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ทุ่งนาอยู่ใกล้ภูเขาเนินเขาใกล้ในเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับ สิ่งทั้งหลายก็จะมีตำแหน่งมีที่ตั้งนะครับ ตั้งอยู่ มาดู สิ่งทั้งหลายก็ มีความสัมพันธ์กันนะ สิ่งทั้งหลายนี่สัมพันธ์กันด้วยระยะ นะครับระยะก็คือความยาวตามเส้นทางการเคลื่อนที่จากตำแหน่งที่เดินจากตำแหน่งที่เริ่มต้น จนถึงตำแหน่งที่สิ้นสุดเช่นระยะใกล้ระยะไกลระยะยาวระยะสั้น ระยะสัมพันธ์กับระยะเวลาเช่น การ เช่นบ้านอยู่ใกล้สวนสาธารณะ แต่อยู่ไกลจากตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเดิน จากบ้าน ไปถึงสวนสาธารณะก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางน้อยกว่าการไปตลาด นะครับ อย่างที่เห็นนี่คือระยะหรือสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปเราจะเห็นว่าอยู่ใกล้หรือไกลจากกัน อันนี้วัดคืบวัดคืบ ไม้เมตร แล้วก็อันนี้ก็เป็น วัดศอก วัดศอกตลับเมตรมาวัด เท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ นะ <coughs> ในการวัดคืบ มี ไม้เมตรมาวัดนะครับ กี่เมตรกี่เซนติเมตรว่าไปนะครับหนึ่งคืบกี่เซนติเมตร นะครับ อ้าวมาดูอีกสไลด์ต่อมานะ 9การวัด9 9ของนักเรียน1 9เท่าไหร่นะ กี่เซนติเมตร การวัดวานักเรียนบางคนก็ ไม่เท่ากันนะครับ นี่คือ สิ่ง ทั้งหลายสัมพันธ์กันด้วยระยะ ระยะไกลระยะไกล ระยะยาวระยะสั้น นะครับ ต่อมาเรื่องทิศความสัมพันธ์กันเรื่องทิศ ตรงนี้ก็จะมี เริ่มจากตรงนี้ก็ทิศตะวันตกทางด้านซ้ายมือทิศเหนือ อยู่ด้านหน้าทิศตะวันออกอยู่ด้านขวามือ ทิศใต้อยู่ด้านหลัง เพราะนั้นในตอนเช้าๆนักเรียนก็ มองดู ว่าดวงอาทิตย์ ขึ้นทางทิศไหน อยู่ทางทิศ ตะวันออก นะ ขึ้นมาทิศตะวันออกมันก็ ค่อยเลื่อนเช้า สายเที่ยง ก็เริ่มบ่ายคล้อยตกลงไป รับขอบฟ้าในทางด้านทิศตะวัน ตกทางซ้ายมือ แสงอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นทิศเหนือทิศเหนืออยู่ด้านหน้า ทิศตรงข้ามตรงนี้ก็ ทิศเหนือก็เป็นทิศใต้อยู่ด้านหลัง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ความสัมพันธ์ สิ่งทั้งหลายมันสัมพันธ์ด้วย สัมพันธ์กันด้วยทิศนะครับนี่เขาเขียนไว้สิ่งทั้งหลายสัมพันธ์กันด้วยทิศ ทิศเหนือ เราหันหน้าขึ้นทิศเหนือ ขวามือด้านขวามือก็จะเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือนักเรียนก็จะเป็น ทิศตะวันตกด้านหลังตรงข้ามกับทิศเหนือก็จะเป็นทิศใต้อยู่ด้านหลังนี่ นักเรียนลองไปยืนดูนะครับ เช้า เช้านะครับไม่ใช่ตอนสายแดดแรงแดดกล้า ไม่ได้นะครับ เอามาดู ต่อมา อันนี้ก็ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆรอบตัว นะครับ ต่างรอบตัวในหนังสือไม่มีนะครับตรงนี้ อันนี้ครูมีสไลด์มาให้ดู อยู่อย่างนี้นะ มีแผนที่ตรงนี้ ในนี้ก็มีนี่สีฟ้านี่ก็จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำนี่หมู่บ้านชุมชนมีถนน มีนักเรียนมีโรงเรียน นะครับมีภูเขา มีต้นไม้มีสวนเกษตรทุ่งนา นี่ชุมชน นะครับนี่เห็นไหม ชุมชนตั้งอยู่ทิศใต้ของสวนเกษตรและอยู่ริมแม่น้ำนี่ นี่ ปักหมุดไว้เหมือนจุดเช็คอินเนี่ย นี่ ตรงนี้สีฟ้าตรงนี้ก็บอกว่าสวนเกษตรตั้งอยู่ทิศตะวันตกของโรงเรียนทิศตะวันตกของโรงเรียน ตรงนี้ก็เป็น จุดเช็คอินตรงนี้ก็จะเป็น สีเหลืองๆเพราะว่าอะไรเนี่ยภูเขาตั้งอยู่ทิศเหนือ และอยู่ไกลจากชุมชน นี่นะ เช็คอินตรงนี้ก็โรงเรียนโรงเรียนนี่ก็โรงเรียนตั้งอยู่ทิศตะวันออกและอยู่ใกล้ถนน ใกล้ถนนนะครับ อันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ของตำแหน่งนะของตำแหน่งระยะและทิศของ สิ่งต่างๆรอบตัว อ้าวมาดู นะครับหน้า 273 273นักเรียนเปิดไปนะ273นะครับ เมื่อกี้มาจาก272เนี่ย273นะ คุณครูก็จะพาทำ แต่ก่อนอื่นต้องดูก่อนนะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าข้อหนึ่งนักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ช่องว่างหน้าคำตอบ นี่ช่องว่างนี่ครับให้เลือกเอาหนึ่งช้อยทำเครื่องหมายถูกแล้วนี้ก็มีรูปภาพมาให้ มี แผนที่ตรงนี้มีอะไรนี่มีทิศเหนือชี้ไปทางนี้ ทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอย่างนี้ นี่ก็ว่าโรงเรียน นี่โรงเรียน นะ บ้านมานะ บ้านชูใจ มีต้นไม้มีบ้านด้วยบ้านมานะบ้านชูใจ มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งก่อน เขาบอกว่า 1.1 เสาธง ตั้งอยู่ทิศใด เสาธงตั้งอยู่ทิศใด เสาธงตั้งอยู่ทิศใดนักเรียนต้องมาดูตรงนี้ก่อน ดูภาพประกอบด้วยนะครับ ดูภาพประกอบ ข้างบนเนี้ยนะ เสาธงตั้งอยู่ที่ใด อยู่ที่ใดนะครับเสาธง ตั้งอยู่ที่ใดนี่รูปภาพนี้ก็ให้มาตรงนี้นะ นี่ให้มา ตั้งอยู่ที่ใดครับ มันมีที่โรงเรียนกับที่บ้าน ก็ตั้งอยู่ที่ โรงเรียน ตั้งอยู่ที่โรงเรียน นะ อันนี้คือดูแผนที่ตรงนี้ที่เขา ทำให้ดูนะครับทำให้ดูแล้วทีนี้เขา ก็มี สังเกตภาพและตอบคำถามนะเขาให้ภาพมาแล้วก็ตอบคำถามนะครับ เสาธงตั้งอยู่ที่ใดตอบที่อะไรครับเนี่ย โรงเรียน 1.2 1.2 จากภาพ เรียนจะเห็นไหมเนี่ย จากภาพบ้านใครอยู่ใกล้โรงเรียนมากที่สุด จากภาพ ตรงนี้นะ บ้านใครอยู่ใกล้โรงเรียนมากที่สุด มีบ้านใครเลยมีต้นไม้แล้วมีบ้านใครบ้านมานะ อันนี้บ้านชูใจบ้านชูใจอยู่นี่บ้านมานะ ใกล้สุดนะ จะทำเครื่องหมายถูก ครับ1.3 ถ้ามานะและชูใจออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียน ในเวลาเดียวกัน และใช้ความเร็วในการเดินเท่ากันใครจะถึงโรงเรียนก่อน ระหว่างมานะกับชูใจเนี่ยถ้าเดิน นะออกเวลาช่วงเดียวกันเนี่ยนะออกจากบ้านไปโรงเรียนในเวลาเดียวกันเนี่ยใครจะถึงโรงเรียน ใครจะถึง โรงเรียน ก่อนกันนะระหว่างมานะกับชูใจ นะ ใครอยู่ใกล้ มานะ นะครับมานะตอบมานะเพราะว่าบ้านมานะอยู่ใกล้โรงเรียนถ้าออกช่วงเวลาเดียวกันมานะก็จะถึงโรงเรียนก่อน นะครับ ต่อมา 1.4 1.4 ถ้ามานะและชูใจกลับจากโรงเรียนพร้อมกันใครจะถึงบ้านช้าที่สุด ระหว่างมานะ ชูใจนะ ถ้าเลิกเรียนนะ ถ้ามานะและชูใจกลับจาก โรงเรียนพร้อมกันเนี่ยใครจะถึงบ้านช้าที่สุด นะใครอยู่ไกลที่สุดก็จะถึงช้า ก็แสดงว่าต้องเป็นบ้านของใครนี่ บ้านของชู ใจ ก็อยู่ไกลกว่าเขาก็ถึงช้าที่สุดนะครับ 1.5 โรงเรียนอยู่ทางทิศใด โรงเรียนอยู่ทางทิศใดของบ้าน ทางทิศใดครับนี่ก็ทำให้ดูตรงนี้ นี่คือเขาบอกทิศนะ ตรงนี้นะครับ ชี้ไปทางด้านบนนี่เป็นทิศเหนือ ทิศใต้อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ตรงข้าม ตะวันออกขวามือซ้ายทิศตะวันตก เพราะฉะนั้น ถามว่าโรงเรียน มาดูข้อที่5เขาบอกว่าโรงเรียนอยู่ทางทิศใดของบ้าน บ้านของ ใครเอ่ยบ้านของมานะกับชูใจ โรงเรียนอยู่ทางทิศใดของบ้านนะ อยู่ทางทิศ อะไรเอ่ยนี่ทิศอะไรนี่ ทิศตะวัน ตก ครับ หมายถูกไป ทิศตะวันตกนะครับ เรียนอยู่ทางทิศใดของบ้านก็ เรียนอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ต่อมาข้อที่2ข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่เปิดไปหน้า274 274นะครับนะ274ตัวใหญ่ๆก่อนนะนักเรียนไม่ เห็น เดี๋ยวลบก่อนนะนักเรียน ใช้ยังลบก่อนอ่ะ ขีดไปแล้วทีนี้นะครับ <coughs> มาดูข้อที่2ข้อ2ใหญ่เขาบอกว่า นักเรียนระบายสีภาพสัตว์ที่พบระหว่างทาง ที่ตามหาสัตว์เลี้ยงของฉัน โดยเริ่มต้นจาก รูปตัวอะไรเนี่ยตัวเหลืองเนี่ย ตัวอะไรครับเป็ดนะมีเป็ด นี้เขาให้ดูนี่สีฟ้าๆนี่ก็เรียกนกตัวนี้ก็คือหนอน ตามสัญลักษณ์เราเขียนบอกด้วยตัวนี้ก็คือไก่ ตัวนี้ก็คือมดอันนี้ก็เป็ดเนี่ยตัวนี้เป็ด ตัวนี้ก็คือ แมว อันนี้ก็ผึ้งอันนี้ก็คือเต่า แต่เขาให้ทิศมา เขาบอกทิศนะมีเข็มทิศมาให้ ทิศเหนือไปด้านนี้ทิศเหนือ ขึ้นไปด้านบน ทิศใต้ลงมาด้านล่าง ทิศตะวันออกด้านขวามือมาทางนี้มาทางนี้ ทิศตะวันตกมาทางนี้ทิศตะวันตก นี่ทิศไปด้วยนะบอกทิศไว้ด้วย นะ มาดูข้อที่1 2.1 ดูเขาให้ทำอะไร นะ ทำอะไร 2.1 เขาบอกว่า ไปทาง เราเริ่มจากตรงนี้นะโดย เริ่มต้นจาก เป็ดนะครับ เริ่มจากเป็ดตัวนี้นะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ไปทางทิศเหนือพบตัวอะไรทิศเหนือไปทางด้านไหนนี่เขาบอกทิศเหนือ ที่ครูวงไว้ให้ เข็มทิศอยู่ไหนเอ่ย นี่ตรงนี้นี่คือเข็มทิศ บอกสัญลักษณ์บอกทิศนะทิศเหนือก็ต้อง ขึ้นไปด้านบนใช่ไหม ขึ้นไปด้านบน ไปด้านบนไปเจออะไรครับเจอตัวอะไรเนี่ย ฮะ ไปเจอ ตัวอะไรเอ่ยนี่ก็ว่าหนอนเจอหนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ระบายสีนะครับระบายหนอนไป นะเอาคุณครูจะระบายให้ดู มันจะ นั่นหมดเลยนะเอาระบายระบายระบาย นะ ระบายให้หมดนะ ตรงนี้มันจะไม่เห็นถ้าระบายหมดก็จะไม่เห็นภาพแล้วนะครับ ระบายให้นักเรียนระบายระบายสวยตรงนี้นะระบาย ครับ ระบายไป ระบายเสร็จเรียบร้อยทีนี้มาดู 2.2 ก็ว่าจากนั้น เมื่อไปเจอหนอนแล้วจากนั้น ไปทางทิศตะวันออกพบตัวอะไร เมื่อไปทางทิศเหนือ ไปเจอหนอน เจอหนอนแต่บอกว่า จากนั้น ไปทางทิศตะวันออกพบตัวอะไรเอาทิศตะวันออกด้านไหนนี่เขาบอกทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ขวามือเขาต้องเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ มาทางนี้สิทธิ์เป็นไงมาเจออะไรเอ่ย เจออะไรครับ นี่ตรงนี้เขาเรียกตัวอะไรเอ่ยนี่ไก่มาเจอไก่ เดินมานี่มาเจอไก่ ไก่อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ก็ระบายระบาย เอาสีระบายไปนะครับระบายระบาย ครับระบายระบายไป นะ ระบายสีไปให้หมดนะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยไปดู 2.3 เขาบอกว่า จากนั้น ไปทางทิศใต้พบตัวอะไร ทิศใต้ก็ลงมาใช่ไหมลงมาเอา ทิศใต้ลงมาเจอตัวอะไร เดินมาทิศใต้เจอตัวอะไรเอ่ย เนี่ยตัวนี้คือเรียกตัวอะไรผึ้งมาเจอผึ้ง ผึ้งอยู่ไหนมีไหมผึ้งจากนั้นไปทางทิศใต้พบตัวอะไรเอาผึ้งตัวอยู่ไหนตัวผึ้งเอาอยู่นี่ ก็สีระบายไปนะครับนักเรียนสีระบายระบาย ครับระบาย นะ ถ้าคุณครูระบายไปหมดนี่มันก็จะมองไม่เห็นนะนักเรียนเอาดินสอหรือเอาสีระบายไปนะครับ จากนั้นไปทางทิศใต้พบตัวอะไรก็คือเจอผึ้งมาทิศใต้เห็นไหมใต้ลงมาอย่างนี้ นี้ก็ต้องลงมาอย่างนี้ก็ทิศใต้นะครับ เอาต่อไป 2.4 และสุดท้าย ไปทางทิศตะวันตก จึงพบสัตว์เลี้ยงของฉันคืออะไร อ้าว เขาเดินลงมาแล้วเนี่ยมาทิศใต้ต่อไปเดินไปทางทิศตะวันตกอย่างไหนนี่ตะวันตกไปทางนี้แต่ก็ต้องเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ ครับเดินมาทางนี้ มาเจอตัวอะไรเอ่ย รูปนี้คือตัวอะไรครับนี่ เจอแมว นะเจอแมวนี่สัญลักษณ์นี้คือแมว งั้นเราก็ต้องระบาย ระบายภาพ ครับระบายไปให้ครบนะอันนี้คุณครูทำให้ดู หน่อยเดียวเองนะครับนะ ระบายให้สวยนะครับ นักเรียนทำมานะตรงนี้ถ้าครูระบายหมดมันก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือวิชาสังคมนะครับ มา ขึ้น ตั้งแต่หน้า271 272 มาถึง 273 274 นะครับในชั่วโมงนี้นะครับ นะขึ้นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ของตำแหน่งระยะ ทิศและแผนผัง ครับทีนี้เรามา อยู่ตรงนี้อยู่นะครับในชั่วโมงนี้ ยังไม่ต้องส่งนะครับนักเรียนทำเสร็จให้เรียบร้อยนะไม่ต้องส่งนะครับไม่ต้องส่ง ถ้าส่งตรงไหนคุณครูก็จะแจ้งให้ทราบและให้ส่งนะตอนนี้ยังไม่ส่งนะ ทำเสร็จเรียนเก็บให้เรียบร้อยนะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคุณครูก็ จบแต่เพียงแค่นี้นะครับใครที่ยัง เพิ่งเข้ามายังไงนะครับสะดวกตอนไหนก็เข้ามาทำได้ตอนนั้นได้เลยนะครับยังไม่ต้องส่งนะครับทำเสร็จยังไม่ต้องส่งครับ แล้วชั่วโมงนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบใจนักเรียนทุกคนแล้วก็ กราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ได้ช่วยดูแลนะครับในการทำงานขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ